ใครสามารถรักษาใจตัวเองได้ ใครสามารถเข้าใจใจตัวเองได้ใครสามารถมีสติระงับยับยั้งใจตัวเองได้คนนั้นย่อมมีความสุขหาความทุกข์ไม่ได้เพราะการมีสติจะเป็นตัวป้องกันรักษาการกระทบกระแทกจากภายนอก ตั้งสติให้ดีใครทำสมาธิได้มารผู้มีบาปทำอันตรายแก่เราไม่ได้มารคือความคิด ดังนั้นถ้าเรามีสมาธิดีกำลังสมาธิดีความคิดเหล่านี้จะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ง่ายๆแค่นั้นเลยหาที่หลบจากภัยคือไปพักสงบอยู่กับลมหายใจนั่นแหละคือที่หลบจากมารที่ดีที่สุดนั่นคือที่หลบจากความทุกข์ที่ดีที่สุดนั่นคือที่หลบจากความกังวลที่ดีที่สุด ไม่ต้องพูดกับใครไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังนั่งอยู่ตัวเองคนเดียวทิ้งอารมณ์ความคิดทุกอารมณ์อยู่กับตัวเองมองใจตัวเองสังเกตใจตัวเองว่ามันดีดดิ้นขนาดไหนแล้วมองเห็นความทุกข์ของมันมันทุกข์ขนาดไหนแล้วเราพิจารณาตามความเป็นจริงว่าเราจะยอมทนทุกข์กับมันอย่างนี้เหรอถ้าเราไม่ยอมทนทุกข์กับมันเดินออกจากมันเดินออกจากมันซะด้วยการสำรวมระวังมีสติสัมปชัญญะไม่คิดถึงมันแล้วตั้งใจในการทำความเพียรละอกุศลจากใจเริ่มกุศลขึ้นที่ใจทุกอย่างจบได้ด้วยดีเห็นไหม มีใครถามอะไรไหม ไม่มีนะเหลือของสองคำถามสุดท้าย เพราะว่า เผื่อใครอยากจะยกมือถามได้ระหว่างนี้เหลือสองคำถามสุดท้ายว่ามันจะสี่โมงครึ่งแล้วด้วย ถ้าทำงานถูกต้อง แต่ไม่ถูกใจหัวหน้าควรรับมือยังไง ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ ก็ต้องทำให้ถูกต้องและก็ต้องทำให้ถูกใจ เพราะอะไรเราทำงานตามเขาสั่ง ถ้าเราอยากทำงานถูกใจตัวเอง เราต้องทำงานตามที่ตัวเองสั่ง คำถามคือใครมีอำนาจในการสั่งหัวหน้า ถูกต้องในใจเราแต่ไม่ถูกใจเขา เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนดูภาพรวมเขาอาจจะมองว่าอันเนี้ยมันไม่ดีพอต่อยอดขายกลับไปทำใหม่ เราก็ต้องยอมรับตามนั้นเพราะเราอาจจะอยู่ในมุมที่ไม่ได้มองเหมือนเขา ดังนั้นบางทีเราทำงานถูกต้องถูกตายถูกใจทำงานตามความพอใจของตนเองหูงานนี้ออกมาดีมากเลยเลอะเลิศเลอ perfect วิเศษพิสดารเราคิดตามนั้นหมดเลยแต่นั่นมันคือใจเราไม่ใช่ของเขาถ้าวันหนึ่งเราไปอยู่ในมุมหัวหน้าเวลาลูกน้องทำงานให้เราเราก็จะไม่ถูกใจเหมือนกันเพราะอะไรเพราะเราอยู่อีกมุมหนึ่งแล้วไม่ได้อยู่ในมุมนั้นแล้วดังนั้นมันต่างคนต่างมุมเราควรต้องเข้าใจมุมคนอื่นแล้วคนอื่นก็ควรเข้าใจมุมเราต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ถ้าเขาเข้าใจมุมเราไม่ได้ให้เราทำอะไรวางเฉยทำตามหน้าที่ของเราไปเมื่อเขาไม่ชอบผลงานนี้เก็บผลงานนี้ไว้ก่อนอย่าทิ้งไปทำผลงานใหม่วันหนึ่งค่อยเอาผลงานเก่าไปเสนอใหม่จะได้ไม่เสียเวลาครั้งหน้าเขาอยากได้อะไรที่เป็นประโยชน์เราหยิบโปรเจกต์นี้ไปเสนอเขาได้เลยเขาอาจจะพอใจในครั้งต่อไปก็ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ถูกใจเขาไปเสียทั้งหมดอาจจะยังไม่ถูกใจในเวลานี้แต่เวลาหน้า อาจจะมีโอกาสในการถูกใจได้ไหมอาจจะมีโอกาสในการถูกใจก็ได้ครั้งหน้าเราจะเบาแรงเพราะเราคิดไว้อย่างดีแล้วเรามั่นใจว่าดีใช่ไหมเดี๋ยววันหน้าไอ้ที่ดีตัวนี้จะได้ใช้ประโยชน์ต่อไปในข้างหน้าเอาไป adapt ใช้ก็ได้เอาไปปรับเปลี่ยนปรับปรุงใหม่ก็ได้มันไม่เสียประโยชน์หรอกทำไปเถอะวางไว้หลายๆโปรเจกต์วางไว้หลายๆงานสมัยอาจารย์ทำงานประจำเนี่ยอาจารย์วางแผนงานเนี่ยไว้หลายโปรเจกต์ไว้หลายงานมากงานไหนไม่ได้อาจารย์เก็บไว้แล้วแก้ไข แก้ไขใช้ในงานอื่นต่อไปมันมี reference แล้วนี่เราสามารถทำตาม pattern งานเดิมได้แล้วนี่จะไม่เหนื่อยในงานต่อไปแม้จะมีโปรเจกต์ดองไว้ถึง ห้าหก โปรเจกต์ไม่เป็นไรดองไว้เก็บไว้ไม่เสียหายเพราะเราทำสำเร็จหมดแล้วเราวางแผนไปหมดแล้วครั้งหน้าเขาสั่งมาเราเขาอยากจะให้เราทำอะไรใหม่ไปดึงโปรเจกต์ตัวเก่ามาแล้วมาพิจารณาว่าตัวไหนแก้ได้เปลี่ยนมาทีนี้มันจะทำงานเบาลงมันจะทำงานน้อยลงเห็นไหมง่ายเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสซะอย่าไปคิดกังวลกับใครอย่าไปคิดเปลี่ยนแปลงใครว่าเขาต้องได้ตามความพอใจเราเท่านั้นอย่าไปคิดแบบนั้นกลับมาทำที่เราไม่ต้องทำงานหนักเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเป็นการฝึกฝนอบรมตัวเองอะเราทำโปรเจกต์แล้วไม่ผ่านทำโปรเจกต์สองโปรเจกต์สองไม่ผ่านทำโปรเจกต์สามแสดงว่าอะไรเรากำลังก้าวสู่ความเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์มากขึ้นเพราะอะไรเราคิดอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดคิดอีกหน่อยเราจะเก่งแน่นอนอาจารย์เนี่ยผ่านประสบการณ์ทำงานมาได้แบบนี้โปรเจกต์นี้เสนอไม่ผ่านเก็บกลับมาโปรเจกต์นี้ไม่ผ่านอีกเก็บกลับมาเสนอโปรเจกต์จนผ่านที่เหลือมีอยู่อาจจะไปขุดเอาโปรเจกต์เก่ามาเสนอในแต่ละงานตัวไหนเหมาะสมหรือไม่ต้องเสนอก็หรือยังไม่มีงานที่จะเกี่ยวข้องเรานำเสนอเองเลยว่าไอเหตุปัจจัยนี้น่าจะเหมาะกับอันนี้โปรเจกต์นี้น่าจะเหมาะกับเทศกาลนี้โปรเจกต์นี้น่าจะเหมาะกับวันเวลานี้วันสำคัญทางนี้เสนอเลยเขาก็จะต้องชอบในโปรเจกต์ในโปรเจกต์หนึ่งแล้วเราจะทำงานเร็วขึ้นด้วย ทำแบบนี้ไม่ต้องไปอิดหนาละอาใจทำไปเลยด้วยความเต็มใจทำไปด้วยความเต็มที่แล้วไม่ต้องไปรู้สึกเสียเวลาเสียดายโอกาสไม่ต้องไปเสียดายทุกอย่างคือโอกาสทุกอย่างคือผลของการกระทำเราจำไว้ว่าทุกอย่างมีผลของการกระทำเสมอเรากระทำดีไว้ด้วยความตั้งใจเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นอ่ะมันจะส่งผลดีกับตัวเราเองได้อย่างแน่นอนไม่ต้องไปกังวลเลย อาจารย์บอกให้เมตตาพนักงานแต่เวลาอาจารย์สอนอาจารย์ก็ด่า ก็ถูกว่ากูด่าด้วยความเมตตาไงทำไมล่ะเออ อาจารย์ด่าแล้วอาจารย์สอนไหมคำถามอาจารย์ก็สอนถูกต้องไหมคำถามคือเวลาอาจารย์ด่า เวลาอาจารย์ด่าอาจารย์สอน เวลาอาจารย์ด่าหลายคนขำเพราะอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาในการด่าประทุษร้ายต่อบุคคลนั้น อาจารย์ด่าต่อกิเลสตัณหาอาจารย์ด่าต่อความเลวทรามต่ำช้าอาจารย์ด่าต่อความชั่วในใจ อาจารย์ด่าเพื่อให้แต่ละคนเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วอาจารย์บอกวิธีแก้ด้วยไม่ใช่ด่าสาดเสียเสียเสียแล้วจบไปอาจารย์บอกวิธีแก้ว่าเราจะเดินออกจากสิ่งนี้ได้ยังไง เวลาอาจารย์ด่ามึงมันโง่เนี่ยสมควรแล้วผัวมึงเลยทิ้งมึงไปอย่างเงี้ยอาจารย์ด่าให้เจ็บให้กระแทกยังมาถามอาจารย์เงี้ยอาจารย์เนี่ยทุกข์มาตั้งสามปีแล้วลืมคนเก่าไม่ได้เลยก็มึงมันโง่ นี้นี่ไงผัวมึงเลยทิ้งมึงเวลาอาจารย์ด่าด่าเจ็บแสบเวลาเพราะอะไรกระตุกใจมันให้มันเนี่ยกลับมาได้แล้วตั้งสามปีจมอยู่กับความทุกข์เรื่องนั้นได้ยังไงทนอยู่ได้ยังไงเป็นบ้าเป็นหลังร้องไห้น้ำตาไหลตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาแสดงว่ามันได้รับคำปลอบใจมาต่อต้องด่ามาครั้งหนึ่งจะได้กระตุกสักครั้งหนึ่งเมื่อกระตุกเสร็จปุ๊บอาจารย์จะบอกวิธีการออกจากเหตุปัจจัยนั้นอาจารย์ก็จะเริ่มสอนและทำแบบนี้นะแบบนี้นะ ปรากฏว่าไอ้คนที่โดนอาจารย์ด่าเป็นไงโอ้โหอาจารย์ตื่นเลย หลังวันนี้เป็นต้นไปจะไม่ร้องไห้น้ำตาไหลอีกแล้วหนูจะตั้งใจในการเดินออกจากชีวิตความทุกข์ตรงนี้หนูจะตั้งใจในการหาผัวคนใหม่เออให้ได้อย่างนี้สิมึงหาให้ได้เดี๋ยวกูจะช่วยมึงหาด้วยเพราะอะไรการได้ผัวใหม่มันทำให้ความทุกข์น้อยลงถูกต้องป่ะแสดงว่ามัน move on ออกได้แล้วเนี่ยบางทีอ่ะไอ้การด่าการกระตุกสังคมแบบเนี้ยมันเป็นการให้กำลังใจแบบหนึ่งเหมือนกันนะเพราะอะไรมันเป็นการตีเข้าไปกระแทกเข้าไปเพื่ออะไรให้มันมีสติตื่นตัวขึ้นมาว่ามันจมกับความทุกข์มานานมากแล้วทำไมไม่กระชากไม่จิกกระบาลตัวเองออกมาสักทีหนึ่งไปจมอะไรอยู่อยู่ตรงนั้นตั้งนานบางทีไม่ด่าก็ไม่ดีขึ้นเลยก็อะไรอาศัยการด่าแต่อาจารย์ไม่ได้มีเจตนาในการทำร้ายเขาอาการมีเจตนาในการเพราะสงสารนั่นแหละจึงด่าเพราะเห็นแล้วว่าเขาเดินออกจากความทุกข์เรื่องนี้ไม่ได้จึงกระแทกเข้าไปแรงเพื่อจิกกระบาลมันลากมันออกมาแม้มันจะเจ็บหัวนะ แต่สุดท้ายมันรอดได้อาจารย์ถามว่าคนตกน้ำอาจารย์คว้าได้เร็วที่สุดคือหัวกระบาลมันอะ เจ็บไหมเจ็บแต่อาจารย์ลากมันขึ้นฝั่งได้แล้วมันไม่จมน้ำตายเราว่าเอาแบบนี้ดีกว่าไหมดีกว่ามัวแต่ไปประคับประคองโยนนู่นโยนนี่ให้แต่คว้าหาแล้วไม่ทันสุดท้ายจมน้ำตาย เพราะฉะนั้นอาจารย์เลือกแม้เจ็บที่สุดก็ตามพระพุทธเจ้าบอกว่าแม้จะต้องกัดฟันกลืนเลือดตัวเองลงไปก็ตาม แต่เราจะไม่ยอมจมกับความทุกข์ที่นำไปสู่ความตาย จะไม่ยอมทนกับทุกข์ที่เดินไปสู่กิเลสตัณหาแล้วเดินไปสู่ความเสื่อมคือนำไปสู่นรกกำเนิดดิรัจฉานและเปรตวิสัย จะยอมกลืนเลือดกลืนเนื้อนี้ของตัวเองแต่จะไม่ยอมทำผิดศีล นี่คือคำสอนพระพุทธเจ้า จะยอมทนทุกข์ทรมานทุกอย่างแต่ไม่ยอมทำผิดเห็นไหมเพราะนั้นนี่คือหลักเหตุผลต่างหากว่าทำไมอาจารย์ถึงกระตุกรุนแรงมากนี่แหละคือความเมตตาหลังจากคนผ่านคำด่าอาจารย์ได้อาจจะถามว่าถ้าอาจารย์ด่า แล้วอาจารย์ไม่มีเมตตา วันนี้นะจะไม่มีใครเดินเข้ามาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์เดือนละ สี่พัน คน เราไปหาใครสิใครจัดงานได้แบบอาจารย์ทุกวันนี้แล้วเป็นฆราวาสมีใครจัดได้ใหญ่ขนาดอาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์ทุกคน สี่พัน คนไม่ใช่ไปเกณฑ์จากใครมาประกาศเขาลงทะเบียนด้วยตัวเขาเองแล้วเขามา มานะมาจากต่างจังหวัดจะบอกว่าจองโรงแรมทีหนึ่งหลายหมื่นบาทเกือบแสนมันกี่ห้องมันเป็นร้อยมันเป็นร้อยหลายร้อยคนเฉพาะที่นอนโรงแรม เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ไม่มีความเมตตาสงสารต่อใครคงไม่มีใครวิ่งเข้ามาหาอาจารย์มากขนาดนี้ทำไมคนติดตามอาจารย์ทั้งประเทศถ้าอาจารย์ไม่มีความเมตตาทำไมไปตามโรงเรียนทำไมเด็กนักเรียนกรี๊ดกราดอาจารย์ วิ่งมาขอเซลฟี่วิ่งมาขอถ่ายรูปเด็กบางคนวิ่งมากอดอาจารย์อาจารย์งงอาจารย์ในโรงเรียนยังงงเลยโอ้โหรักอาจารย์ขนาดนี้เหรอกอดเอวอาจารย์เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงมันกอดไม่ได้ไงเพราะเรารักษาศีลอยู่อย่างเงี้ยครูครูเขาก็จะกันแต่มันก็มาขอเซลฟี่กรี๊ดกราดกันดีดา แต่ละคนมันเป็นอย่างนั้นถ้าอาจารย์มีความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใครไม่มีใครวิ่งเข้าหาอาจารย์หรอก ถูกต้องไหม แต่คนที่จะเข้าหากันได้คืออะไรต้องพูดจาดีมีวาจาอ่อนหวานมีความสุภาพเรียบร้อย พวกแบบนี้แหละจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยเข้าไปหาแต่ในทางกลับกันอาจารย์ ทำตรงกันข้ามกับคนอื่นหมดเลยอาจารย์ไม่พูดจาอ่อนหวานแต่อาจารย์ด่าทอต่อว่าแต่อาจารย์ด่าด้วยความเมตตาคนมันรับรู้ได้ แต่คนที่แอนตี้อาจารย์คนที่เกลียดอาจารย์เขาไม่รับรู้หรอกเขาแค่พูดว่าด่าเขาก็เกลียดเลยเขาไม่สนใจเนื้อหาที่อาจารย์กำลังสื่อสารอยู่ว่าเนื้อหาที่อาจารย์สื่อสารอยู่นี้มันเป็นประโยชน์กับสังคมไหมมันเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองไหมมันเป็นประโยชน์ที่จะทำให้เขาเนี่ยเดินออกจากความทุกข์ได้ไหม ดังนั้นสนใจที่ตัวนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าใครก็ตาม ที่สนใจแต่ตัวผู้พูดว่าเขาจะพูดจาแบบไหนไม่สนใจเนื้อหาที่เขาอธิบายคนนี้จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แต่ใครก็ตามไม่สนใจตัวผู้พูดเลยผู้พูดจะสนใจจะแสดงอากัปกิริยาท่าทียังไงแต่ไปโฟกัสที่เนื้อหาที่เขากำลังพูดคนนี้จะได้ประโยชน์เพราะเขาสนใจแค่เนื้อหาว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้ยังไงคนนี้ได้ประโยชน์อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนหม้อที่คว่ำไว้แล้วเอาเมล็ดถั่วโรยหม้อที่คว่ำเอาตูดขึ้นย่อมรับเมล็ดถั่วไม่ได้แต่ใครก็ตามเอาหม้อหงายขึ้นโรยเมล็ดถั่วย่อมรับเมล็ดถั่วแล้วเก็บเมล็ดถั่วนั้นกลับบ้านได้ เช่นนั้นเลยเพราะฉะนั้น ใครจะเป็นยังไงอาจารย์ไม่เคยสนใจถ้าจะกระตุกแล้วเขาเข้าใจอาจารย์สนใจแค่เฉพาะคนที่อาจจะกระตุกส่วนใครที่จะโกรธจะเกลียดอาฆาตพยาบาทอะไรเชิญเลย แล้วแต่เพราะเขารับอาจารย์ไม่ได้ก็ต้องใช้ชีวิตของเขาต่างคนต่างใช้ชีวิตไปอาจารย์สนใจเฉพาะคนที่เข้าใจคนที่ไม่เข้าใจไปทำตัวเองเข้าใจถ้าเข้าใจไม่ได้ก็แล้วแต่เขาอาจารย์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้อาจารย์ได้แค่แต่ชี้ทางเท่านั้น เอช อาร์ ก็สอนพนักงานโดยมีการด่าบ้างเพื่อไม่เพื่อให้เขาเข้าใจสิ่งที่เราบอกถือว่ารุนแรงไหมครับบางคนพูดดีไม่เข้าใจค่ะ คำถามคือเราทำได้ ไหม การด่าต้องไม่มีเจตนาประทุษร้าย ถ้าทำได้ไม่ผิดเลย ถ้าทำไม่ได้ วิบากกรรมตกแก่ตัวเราเอง อาจารย์ด่าอาจารย์ไม่เคยประทุษร้ายต่อใครเจตนาอาจารย์ดีด้วยความบริสุทธิ์ใจ ลูกศิษย์อาจารย์จึงเยอะแต่ทำไมเราด่าคนเกลียดเราคนเดินหนีเราล่ะ อาจารย์ด่าวันนั้นอาจารย์อาจารย์ขออนุญาตยกตัวอย่างปู่มหามุนีขอ คุณหลังพระนครเนี่ยมาออกรายการท็อปนิวส์อาจารย์ล่าสุดเมื่อวันก่อนเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนไม่รู้จำไม่ได้แล้วคุณหลังพระนครเนี่ยพูดถึงปู่มหามุนีปู่มหามุนีมาออกรายการเพื่อขอโทษอาจารย์ที่เอาอาจารย์ไปด่าแต่ปู่มหามุนีเขาเป็นคนดีนะปัจจุบันยิ่งยิ่งดีใหญ่เลยเขามาขอโทษกลางรายการแต่อาจารย์ไม่ได้ติดค้างอะไรเขาอยู่แล้วไม่ได้ด่าเขากลับอะไร เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณหลังพระนครพูดว่าสมัยปู่มหามุนีบอกปู่มหามุนีบอก